สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Dollita Craft นะคะ คลิปนี้จะแชร์ไอเดียการทำโต๊ะเก้าอี้แล้วก็เบาะรองนั่งนะคะ ตุ๊กตาของแต่ละคนที่มีอยู่อาจจะมีขนาดไม่เท่ากัน ป้าก็เลยวัดไซส์ของโต๊ะกับเก้าอี้ก็โดยการที่เราเอาตัวตุ๊กตามาทาบกับไม้ แล้วก็กะขนาดเอาประมาณตามที่เราต้องการนะคะ วัดให้ได้ขนาดตามตุ๊กตาที่เรามีอยู่นะคะ อย่างเช่นตุ๊กตาบาร์บี้ก็จะตัวโตกว่าตุ๊กตาริกะกับตุ๊กตาบลายธ์ ก็แล้วแต่ว่าใครจะมีอะไรอยู่ในมือนะคะ วิธีการตัดไม้ก็ให้ใช้คัตเตอร์อันใหญ่กรีดลงบนเนื้อไม้หลายๆรอบ เทคนิคการตัดไม้ของป้าก็อาจจะไม่ถูกต้องทีเดียวนะคะ คือป้าก็จะตัดในตำแหน่งที่ตรงกันทั้งสองข้าง เสร็จแล้วก็ค่อยๆหักมันออกมา แต่มันก็จะมีรอยที่ไม่ค่อยเรียบเสมอกันนะคะ แล้วก็ใช้กระดาษทรายช่วยขัดให้มันเรียบร้อยอีกทีหนึ่ง บางคนเขาอาจจะใช้เลื่อยฉลุในการตัดนะคะ แต่ป้าไม่ถนัดป้าก็ใช้คัตเตอร์ตัดทั้งสองข้างแบบนี้แหละค่ะ ถ้าใครหาซื้อไม้ยากก็ให้ใช้กระดาษแข็งแทนนะคะ แต่ส่วนป้าเลือกใช้ไม้เพราะว่ามันอยู่ได้นานแล้วก็ไม่เสียรูปทรงด้วยค่ะ ความสูงของขาเก้าอี้ก็ให้วัดเทียบจากขาตุ๊กตาในท่านั่งนะคะ ไม้ที่ใช้ทำขาเก้าอี้ขาโต๊ะในคลิปนี้นะคะ มันเคยเป็นไม้แหนมเนืองมาก่อน ป้าก็นำมาแช่น้ำแล้วก็ขัดให้สะอาด ส่วนเด็กๆก็ใช้ไม้ตะเกียบได้นะคะ ก่อนที่เราจะเอาชิ้นส่วนมาประกอบเข้าด้วยกัน ก็ให้เอากระดาษทรายมาขัดเนื้อไม้ให้มีความเรียบเนียน แล้วก็ลบมุมด้วยกระดาษทรายด้วยนะคะ ส่วนตรงของพนักพิงก็ให้เหลาไม้ตะเกียบตามคลิปเลยค่ะ ตัวพนักพิงนั้นก็ทำมาจากไม้ไอศกรีมนะคะ วิธีการประกอบโต๊ะก็ดูตามคลิปเลยค่ะ วิธีประกอบเก้าอี้ก็ดูตามคลิปเลยค่ะ ต่อไปจะเป็นวิธีการทำเบาะรองนั่งนะคะ ให้ตัดผ้าตามขนาดของที่นั่ง ให้เย็บด้วยการเนาทีๆ แล้วก็เว้นช่องสำหรับใส่ใยโพลีเอสเตอร์ด้วยค่ะ นำริบบิ้นหรือเชือกเส้นเล็กมาเย็บติดทั้งสองข้างตรงหลังเบาะนะคะ พอเย็บเสร็จแล้วก็กลับด้านถูกออกมาค่ะ ก็จะได้เบาะหน้าตาแบบนี้นะคะ ให้นำใยโพลีเอสเตอร์ใส่เข้าไปในเบาะที่เราเย็บไว้แล้ว ก่อนที่จะใส่เข้าไปก็ดึงใยโพลีเอสเตอร์ให้มันคลายตัวออกมา เพื่อมันจะได้ฟูเวลาเราใส่เข้าไปนะคะ ใส่ใยโพลีเอสเตอร์เข้าไปพอประมาณ แล้วก็เย็บปิดให้เรียบร้อย ใช้ด้ายเส้นใหญ่เย็บเป็นรูปกากบาทตรงกลางเบาะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ มาลองผูกกับเก้าอี้ดูนะคะ ว่าจะพอดีกันไหม ป้าว่าตัวเบาะมันเล็กกว่าเก้าอี้ไปนิดนึง ฉะนั้นเวลาเราตัดผ้าเราน่าจะเผื่อผ้าให้มันมีความกว้างกว่าตัวเก้าอี้ให้มากกว่านี้นิดนึงนะคะ เพราะเวลาเราเย็บแล้วกลับด้าน มันก็จะได้พอดีค่ะ อย่าลืมกด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดกับคลิปต่อๆไปนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ